โอ้ยมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ยจะชนะอยู่แล้ว
เตอร์ลุมเตอร์ลุม
เฮ้ยทางนี้
ฮ่าครูโดนเรา
โอเคโอเค
ความเร็วแสง
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ขอจับมือหน่อยนะเจ็บตึง นี่ทอฟฟี่โฟกัสไปซื้อสร้อยมาใหม่อะสวยไหมเป็นรูปปลาโลมาด้วยนะ ดูสิสวยปะ นี่ทอฟฟี่ดูสิเป็นไงอยากได้เลยสิไม่ให้ไม่ให้ให้ดูให้ดูเป็นไง สวยเอ๊ะอย่าไปอย่าไปให้ดูเฉยสวยไหม สวยไหมสวยไหมลองจับลองจับ กินไม่ได้นะ งั้นทอฟฟี่อยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวมา ว่าแต่พี่ๆอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ห้องนู้นแน่เลย เฮ้ยงั้นเราเอากำไลใหม่อะไปอวดพี่ๆดีกว่า อยู่นี่นี่เอง พี่ๆทำอะไรกันอยู่อะ
เล่นเกมอยู่เหรอน้องโฟกัสเฮ้ยเตอร์
หรอเล่นกันทุกคนเลยอะ เฮ้ยพี่ฟิล์มนั่งอยู่ตรงนั้นพอดีเลยเอากำไลไปอวดพี่ฟิล์มดีกว่า พี่ฟิล์มโฟกัสมีอะไรให้ดูด้วย
อะไร ดูอะไรโฟกัสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ว่างยังไม่ว่าง
โอ้พี่ฟิล์มแป๊บหนึ่งดูนี่ก่อนนี่พี่ฟิล์ม
เห็นแล้วเห็นแล้วอะไรเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่นี่ เงยหน้ามาดูก่อนพี่ฟิล์มนี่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 โฟกัสไปซื้อกำไลมาใหม่เลยนะ
ดูอยู่ดูอยู่เห็นแล้วเห็นแล้ว เออสวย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 
สวยไหมพี่ฟิล์ม
เออสวยสวยสวย
ดูก่อนหันมาดูก่อนพี่ฟิล์ม
เห็นแล้วดูอยู่
ไม่เห็นเงยหน้าขึ้นมาเลยอะ
เงยเงยแล้วเงยแล้ว
ตาด้วยตาด้วย
ทำไมต้องตาเล่นอยู
พี่ฟิล์มแป๊บเดียว
่ ก็จะเพิ่งมากวน
โอ้พี่ฟิล์มดูก่อนดูก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ พี่ฟิล์มไม่ดูของที่โฟกัสซื้อมาใหม่เลยอะเนี่ยเป็นกำไลเลยนะพี่ฟิล์ม โอ้พี่ฟิล์มไม่สนใจเลยอะ พี่ๆกำลังเล่นเกมกันอยู่เดี๋ยวไปเล่นเกมบ้างดีกว่า เฮ้พวกพี่เล่นเกมอะไรกันอยู่อ่ะ อ๋อเกมนี้นี่เองพี่ๆโฟกัสขอเล่นเกมด้วยสิ
มาสิโฟกัส
เนี่ยขาดหนึ่งพอดีเลยเนี่ย
มาโฟกัสเข้าเกมมาเลยว่างหนึ่งที่
มาพี่เชิญแล้วพี่เชิญไปละ
โอเคเข้าแล้ว
มา เดี๋ยวโฟกัสอยู่กับพี่นะ
ได้
เอ้เตอร์
นี่เดี๋ยววินอยู่อ่ะเราเอง
อยู่ โอเคไปเลย มา
เอ๊ะเอ๊ะ
พบต่อพบต่อ
เนาะ
ภูโดนนะ
พี่
ไม่นะ
ภูมาช่วยหนูหน่อย
ได้
ก็มาดิภู
เฮ้ย
โฟกัสโดนนะ
โอ้ย โอ้ตายเลยไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้เตอร์เราตายเตอร์
จังหวะนี้มาแล้วภู
เฮ้ยเตอร์เหลือภูคนเดียวอ่ะ
ลุมเลยลุมเลยมา
เฮ้ยเตอร์เรายิงไม่โดน
เอ้ย
นี่เดี๋ยวเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ธรรมดา ไม่
แพ้แล้ว
พี่อ่อนให้เกมแรกขอแก้มืออีกเกมนึงได้ไหม
ได้
โอเค
ให้โอกาสแก้มือแล้วกัน
ได้มากันมา
หนูอยู่ตรง
เตอร์
โฟกัสโดนหนักนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เตอร์หลัง
หลบกัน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 
โอ้ยโอ้โห
ตายนะตายนะ
วิ่งช่วยหน่อย
โอ้โหพวกนี้เล่นอะไรกันเนี่ยจริงจังจังเลยเนี่ย เล่นเกมเราต่อดีกว่า
โฟกัสจังหวะนี้แหละบุกเลยบุกเลย
ได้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 
ไหวไหวไหว
แน่นอน
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยพี่ภู
ฮะ
แบตโฟกัสจะหมดแล้วว่ะขอชาร์จแบตก่อนได้ไหมอ่ะ
เอ้า ยังไงดีเนี่ย
แป๊บนึง
โฟกัสแบตหมด
ลุมโฟกัสเป็นหมด
ลุมภูเลยไป
โอ้โห
โดนแน่
เกินไป
นี่แหละ
โอ้โห
โอ้ยมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ยจะชนะอยู่แล้ว
เตอร์ลุมเตอร์ลุม
ทางนี้
ภูโดนเรา
ความเร็วแสง
เฮ้ย เฮ้ย
โฟกัสเร็วๆสิพี่จะแพ้แล้วเนี่ย
เตอร์เร็วอีกนิดเดียวเตอร์
ลุมเลยลุมเลยลุมเลย
เค เตอร์อะไรเตอร์
ภูอยู่ไหนเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เสียงอะไรเนี่ย การเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ย โฟกัสสร้อยเข้าไปในปลั๊กโฟกัสโดนไฟดูด
เฮ้ย
ทำไงดีอะปลั๊ก
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยนี่ เฮ้ยถอดปลั๊กแล้วเฮ้ยน้อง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  โอ้โห เฮ้ยเป็นอะไรมาโฟกัส
โอ้เกือบแย่เลยสิพี่ฟิล์ม
เฮ้ย
ไม่เลยอ่ะ
แขนร้อนไหมเลยโฟกัส
โอ้ย
โอ้โห โอ้โหโฟกัสใส่สร้อยยาวๆแบบนี้อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย โหดูดิเข้าไปในปลั๊กเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ทีหลังก็ต้องระวังนะ โหดูดิไหม้เลยเนี่ย
ตอนที่โฟกัสชาร์จแบตแล้วสร้อยมันเข้าไปพอดีเลยอ่ะ
โหต้องระวังเลยเนี่ย ทำไงดีเพื่อน
งั้นเราว่าพาน้องไป
หาหมอ
หาหมอไป
มาดิ มาโฟกัส
รู้ไหวไหมเนี่ยโฟกัส
ไหวไหวไหว
โอ้โหเดินดีๆเดินดีๆ
ครับ